ช่วงเช้าดีนะครับ ก็คือเท้าความถึงที่มาที่ไปแล้วก็ mindset ก่อนที่เราจะเริ่มเล่น Forex มันต้องมาเรียนกับคนที่เขามีประสบการณ์ครับผม
อาหารวันนี้ก็เยี่ยมนะครับ ในส่วนของเบรกก็มีทั้งพวกเครื่องดื่ม มีการ checklist ก็โอเคครับดีครับดีตรงกับความต้องการ
คือศึกษาเนี่ยมันเยอะมากอะไปหาอ่านตำราเราก็ไม่รู้ใครเป็นใครมันเยอะ แต่อันนี้เหมือนโฟกัสไปเลยอย่างเงี้ยทั้งน้าโอกับน้าเคเนี่ยเราเห็นว่าเห็นเขา success จากตรงนี้ก็บอกว่าตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าที่จะไปศึกษาจากที่อื่นค่ะ
เข้าใจง่ายนะคะ จากคนที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเลยเนาะก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นดูกราฟเป็นมากขึ้นเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องไปศึกษาต่ออีกทีหนึ่งอยู่แล้วค่ะ